ไก่งวง Turkey ในแบบของเชฟมาดามแก้วเนี่ยเป็นยังไงครับ
คือตั้งแต่เนยเลยอะเราก็ผสมไวน์ขาวเราค่อยๆพอก
ครับ ครับ
ตั้งแต่แบบทุกซอกทุกมุมของไก่จุยซี่แล้วเราก็จะมีแบบใส่น้ำซุปเข้าไปอะไรเงี้ยต้องฉีดอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปทุกทุกอนูเลยอะค่ะ เพื่อให้พอหั่นออกมาแล้วจุยซี่บอกเลยมันคือ passion ไงพอเวลาเรามีความรู้สึกเราทำอะไรที่มันยากได้อะไก่งวงไม่ง่ายนะ
ครับ ครับ
คืออาหารไทยอะเราก็ปราบเซียนด้วยข้าวแช่ละทำให้เรามีชื่อเสียงจากข้าวแช่ เมนูฝรั่งต้องมีอันนี้ค่ะ
ครับ สูตรของมาดามแก้ว
อืม
side dish มีกี่อย่าง
ก็หกแล้วค่ะ
หก อย่าง
เอาไปเลยหกอย่างเคี่ยวตรงเนี้ยแปดชั่วโมง
คือ ครับ
เพื่อให้ได้สต๊อกไก่อันนี้แล้วก็ใส่พวกเครื่องต่างๆนี้ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเกรวี่ใช่ค่ะ
โห นี่คือนี่คือมวลสาร สิบสี่ อย่าง
มวลสารเบอร์หนึ่งเป็น sweet jam อันนี้ค่ะ
Sweet jam
ที่มันมี pecan pecan จะกรอบมากแล้วข้างในเห็นไหมคะ จะจุยซี่แอบใส่น้ำส้มไปนิดนึงด้วย
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ลองทาน
อืม
พีแคนจะกรอบ
อืม ย้ำอีกทีนะครับ ไก่งวงขนาดนี้ทานได้
ค่ะ
หกถึงสิบ ท่าน side dish หก อย่างนะครับ แปดพันห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
สำคัญที่สุดก็คือว่าไม่ได้อยากมีคนเยอะขนาดนั้น
<laughs> ค่ะ
ขอเล็กลงหน่อยได้ไหม
นี่เรามี baby chicken สำหรับ หนึ่งถึงสอง ท่านค่ะ
ได้ side dish ไหม
เหมือนกัน คือใช้อันเดียวกันเลยค่ะ
ครับ อืม หอม จุยซี่ อร่อย นี่นี่นี่ขอต้อนรับสู่Kongstoryครับ วันนี้ก็วันนี้ผมค้นพบความลับครับของ Hidden Place สำหรับผู้ที่ชื่นชอบทานอาหารในที่ที่พิเศษไม่เหมือนกับร้านอาหารนะครับ ผมพามาที่นะฮะ Coco Kitchen เขาบอกว่าที่แห่งนี้นะครับ บ้านริมทะเลสาบ แล้วก็ข้างสระว่ายน้ำแบบเนี้ยมีที่ที่นักการเมือง ซี อี โอ ระดับประเทศ นักลงทุน แล้วก็แขกคนสำคัญจากต่างประเทศมาที่นี่ครับ พอที่นี่นะฮะมีมาดามเชฟแก้วครับ ตอนนี้passion ของเขาคือทำอาหารอร่อยๆ ให้กับคนพิเศษได้ทานในบ้านของเธอครับ และสำคัญที่สุดเลยนะครับ ช่วงนี้ฮะ ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Merry Christmas แบบนี้ เขามีไก่งวง เขามี Turkey สุดพิเศษ ไปทานไก่งวงกับเทศกาลแห่งความสุขกันนะครับ มาดามสวัสดีครับนี
อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณก้อง
่ และนี่คือเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ
ค่ะ
มาดามแก้วหรือเชฟแก้วของเรานะครับ ที่มาที่นี่เพราะบอกเขาว่าพี่แก้วยอมเปิดบ้านให้Kongstory เดินเข้ามาในวันนี้ มีเมนูพิเศษที่จะให้เราในเทศกาลแห่งความสุขต้อนรับ
อ๋อ
Merry Christmas นั่นก็คือ
ใช่ ไก่ค่ะ Turkey อบค่ะเป็นไก่
ครับ
เราก็เรียกกันเป็นไก่ Thanksgiving เนาะไก่งวงค่ะ
ครับ
เป็นเทศกาลไก่งวง
อ่า
แล้วก็ทำไปจนถึงคริสต์มาสเลย
ในฐานะที่เป็นรู้จักพี่แก้วเป็นเพื่อนพี่แก้วรู้ว่าพี่แก้วเนี่ยเป็นเชฟแน่ทำอาหารอร่อยแน่ๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่บ้านนะพี่แก้วพาพามาดูหน่อยได้ไหมแต่ละมุมทำไมทำไมบ้านพี่แก้วเนียบขนาดเนี้ยในวัยเด็กอยู่ที่ไหนมา
ได้ค่ะ <chuckles> อ๋อ ก็ที่บ้านทำธุรกิจโรงแรมค่ะ โตใน ใน area ที่เป็นโรงแรม แล้วเราก็จะ จะเห็นความสวยการจัดโต๊ะ การจัดเป็นพวก living อะ living style ของเรา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
ครับโรงแรมที่ว่าโรงแรมกี่ห้องครับ
พันหนึ่งร้อย ห้องค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้อง
ใช่
มีกี่ห้องอาหาร
สิบเอ็ด ห้องอาหารประมาณสิบเอ็ด
สิบเอ็ดห้องอาหาร
ห้องอาหารค่ะ
แล้วทราบว่าเชฟแก้วมาดามเชฟแก้วของเราไปลงทุนร้านอาหารที่อเมริกาด้วย
ทำที่แคลิฟอร์เนียที่ แอล เอ ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็ที่นิวยอร์ก
เติบโตโรงแรมพันกว่าห้องเจ้าของโรงแรมเจ้าของร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่นิวยอร์กและ แอล เอ
ค่ะค่ะ
แล้วทำไมชื่นชอบในการทำอาหารเป็นเชฟหรือเปล่า
สะสมมาตั้งแต่เด็กอะ ใน เราก็ไม่ค่อยรู้ตัว แต่ว่าช่วงที่ทำจริงจังก็ตรงที่บ้านเริ่มมีปาร์ตี แล้วก็เริ่มทำให้เพื่อนทาน พอเพื่อนชมก็ ก็ส่วนมากเชฟก็จะบ้ายอเนาะ <chuckles> ก็ทำไปเรื่อย
อ๋อ
ๆ จนถึงเดี๋ยวนี้อะค่ะก็เลยแล้วเราก็เห็นตอนที่อยู่ที่พัทยาที่โรงแรมก็ชอบคุยกับเชฟ
ครับ
ก็ได้สูตรจากเชฟมาหลายอันเหมือนกัน
ได้ไปเรียนกอร์ดองเบลอไหม
ใช่ อา Cordon Bleu คุณก้องทราบ
ครับ
ก็คือตอนมีอยู่ช่วงเรา retire แบบก็เลยไป Cordon Bleu ตั้งแต่สมัยตอนที่อยู่ดุสิตค่ะ เรา แต่เราเรียน French Cuisine ค่ะ
ครับ
แต่ว่าแก้วจะเก่งเรื่องไทย
ครับ
ไทย Cuisine โดยที่เอา French นั้นมาบวกกัน
และนี่คือครัวพิเศษของ Coco Kitchen ริม Lake
<chuckles> ใช่ค่ะ นี่คือครัวที่เราตั้งชื่อว่าครัวโคโค่ Coco Kitchen ก็คืออันนี้เลยค่ะ
ฮะความพิเศษเวลาความรู้สึกขอย้อนอีกทีเวลาความสุขเวลาเราบอกว่ามีปาร์ตี้กับ family กับครอบครัวแล้วกินไก่งวงเนี่ยมันรู้สึกไง
มันคือเป็น Family Time อะ พอพูดถึง
อืม
Thanksgiving ไก่งวงก็ Family Time หรือเพื่อนมาสังสรรค์สนุกสนาน
ไก่งวงเชอร์คีในแบบของเชฟมาดามแก้วเนี่ยเป็นยังไงครับ
เนี่ยค่ะ มีให้ดู อันเนี้ยเป็นเราเตรียมมาแล้วเนาะ ลักษณะแบบนี้เราก็มีความพิเศษคือ คือตั้งแต่เนยเลยอะเราก็ผสมไวน์ขาวเราค่อยๆพอก
ครับ ครับ
ตั้งแต่แบบทุกซอกทุกมุมของไก่จุยซี่แล้วเราก็จะมีแบบใส่น้ำซุปเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สูตรโคโค่ซึ่งขายมาหลายปีแล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งขายปีนี้
ครับ อ๋อ สูตรของมาดามแก้ว
อืม
side dish มีกี่อย่าง
ก็หกแล้วค่ะ
หก อย่าง
เอาไปเลยหกอย่างทำสูตรของเราเองได้จากตรงนั้นตรงนี้ก็ก็จะมีแบบอย่าง
คือ
ยู เค Tradition เขาต้องมี Sweet Jam Gravy นี่สูตรอเมริกาเลยค่ะ
เชฟแก้ว selection side dish มาให้
ใช่
หก อันจากทั่วโลกถูกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะ side dish หมายเลขหนึ่งคือ
Sweet Jams ปกติแล้วก็คือ base ก็คือใช้มันมาบด
ครับ
บดแล้วปรุงด้วยไข่ด้วย cinnamon ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่เกลือพริกไทยโรยด้วยเป็นแบบเขาเรียกอะไร sugar cane อะแล้วที่มันเด็ดก็คือ on top ด้วย pecan candy
Pecan candy
ก็คือตัว pecan nut เนี่ยค่ะจับมาเรียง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 นะคะโอเค
ครับ อ่ะ side dish ที่สอง
cinnamon potato
Cinnamon potato
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เอามันหวานของเราเนี่ยแหละ ก็ใส่ใส่เนยดีๆ หอมๆ เนยฝรั่งเศสที่ที่ที่เราใช้อยู่เนี่ยนะคะ ก็คลุก
ครับ อันที่สาม
ที่สาม
side dish จานที่สาม
ค่ะ
ครับ
ก็เป็น cranberry jam อันนี้คือ worldwide ต้องทานกับ cranberry jam ใช้ส้มแมนดารินอะมาขูด เอาเอา
ครับ
skin มัน
ฮะ
ใส่ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆจนมันเป็นแจมไม่ใส่เจลาตินไม่ใส่อะไรเลย
side dish ที่สี่ครับ
อันนี้เป็น special gravy เลยของเราสูตรเราเลยอันนี้
Special Gravy
gravy ingredient ทั้งหมด สิบสี่ อย่างอะ
ครับ
ตัว gravy เนี่ยก่อนเลยเราก็ต้องเอาน้ำจากไก่อบนะคะคุณก้อง
ฮะ
ไม่ใช่แบบน้ำไก่กามาไม่ใช่ค่ะค่ะ ต้องเอาน้ำเนี่ยที่เราเราต้องอบไก่เสร็จก่อนแล้วมันจะมีน้ำเนี่ยหยดติ้งติ้ง
<laughs> ครับ ฮะ
แล้วในน้ำนั้นน่ะจริงๆเราต้องทำสต๊อกไก่เคี่ยวตรงนี้แปดชั่วโมง
ครับ
เพื่อให้ได้สต๊อกไก่
อืม
เสร็จแล้วก็เอาสต๊อกไก่ใส่เอาผักใส่ทุกอย่าง แล้วก็เอาน้ำนั้นนะมารินใส่อันนี้ แล้วก็ใส่พวกเครื่องต่างๆนี้ค่ะ
ครับ
ลงไปอันนี้คือเกรวี่ใช่ค่ะ
โหนี่คือนี่คือมวลสารสิบสี่อย่าง
มวลสาร
มีพุทธคุณเหมือนน้ำมนต์อีกด้วย
จาก ใช่ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ
ทานแล้วแบบเฮง
อ่ะมาดามนี่ side dish ที่ห้านะ
ค่ะ
อายแม่ไอ้ stuffing มันแปลว่าอะไรนะ
<laughs> ตัวที่ตัวที่ยัดเข้าไปในก้นไก่อะ
เครื่องเคียงเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่า
ไม่ตัวตัว stuffing อ่ะก็คือเป็น mix คล้ายๆกับเนี่ยค่ะ เราก็จะมีเครื่องเต็มไปหมดเลยมีเห็ดมีเกาลัดมีอะไรแล้วเราก็จะมาผัดใส่ใส่ไวน์ใส่บรันดี ใส่เครื่องเทศแล้วเราก็ยัดเข้าไปในเครื่องในไก่ก่อนที่เราจะอบพออบมาปุ๊บมันจะมีความจุยซี่ของไก่หยดลงมา
ครับ อ๋อ
หยดลงมาแล้วข้างในมันก็กลมกล่อมมันอยู่ในท้องไก่ stuffing ตัวนั้นนะคะเราก็มากินกับไก่คู่กับพวก Side dish อันอื่น
Side dish สุดท้าย side dish ที่หก
side dish ที่หกค่ะก็คือจริงๆมันคือ
คือ
mashed potato เราชอบมีแบบกรึบๆป่ะ
ครับ
เราก็ใช้ mash เราก็ใช้ potato ที่เราสั่งมาพิเศษ แต่เวลาเราบดอ่ะเราจะไม่บดจนมันเละ แล้วเราก็ใช้เนยฝรั่งเศส เวลาทำเนี่ยต้องคุมคุมอุณหภูมิดีๆถ้าเกิดคนที่ทำเป็นจะต้องรู้ว่า
ครับ
mashed potato มันมันจบกันที่อุณหภูมิจริงๆอ่ะเราต้องได้อุณหภูมิในขณะที่เราใส่เนยอ่ะ
นี่คือ
ได้ค่ะ
หก side dish
ใช่
นี่ผมลุ้นนะว่าหกอันจะมีแจ่วบองเข้ามาไม่มี
<laughs> เดี๋ยวอาจจะถ้าคุณก้องเดี๋ยวจะแถมแจ่วไปจิ้มไก่ก็แล้วกันนะคะค่ะ
ฮะอันนี้ side dish แล้วอ่ะมาถึงไก่นี่
ค่ะ ไก่ค่ะ
ครับ Turkey
Turkey
ครับไก่งวงความพิเศษของมาดามแก้วอยู่ที่ตรงไหนครับ
ประเทศไทยเราไม่ได้เลี้ยงเป็นอุตสาหกรรมเนาะเพราะฉะนั้นก็ยัง import อยู่ดียังไงก็ต้องเชื่อของเราก็ใช้ Butterball ตัวนี้คือเล็กสุดแล้วนะคือ ห้าจุดห้า กิโลแล้วเวลาเราทำเนี่ยเราจะมีเข็มที่คาดเราก็ค่อยๆแบบ
เนี่ย
อยากโชว์เข็มจังเลยอะ <laughs> เราชอบ
ฮะ
นี่เข็มอันนี้ก็เป็นเข็มของอเมริกาเนาะแล้วเราก็จะค่อยๆใส่ คืออบประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเลยแล้วก็พอสามสิบนาทีเอาออกมาละแล้วก็ดูดปรุงไอตัวเนี้ยก็คือเนยไวน์ขาวเยอะหน่อย
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เกลือแล้วก็ใส่พริกไทยแล้วก็ปุ๊บเราใส่ไปเพื่อให้เนื้อไก่มันจุยซี่
ครับ
เพราะไก่ต้องอยู่ในเตาอบอะหลายชั่วโมงเราก็เลยต้องเติมเนี้ยค่ะเข้าไปต้องฉีดอย่างเงี้ยค่ะเข้าไปทุกทุกอนูเลยอะค่ะเพื่อให้พอหั่นออกมาแล้วจุยซี่บอกเลยมันคือ
อืม
passion ไงพอเวลาเรามีความรู้สึกเราทำอะไรที่มันยากได้อะไก่งวงไม่ง่ายนะ
ครับ ครับ ฟังดูแล้วไม่ง่ายอ่ะอ่ะจบตั้งแต่ side dish แล้ว
ไม่ง่ายเลย
<laughs> จบ
<laughs> แล้วแบบหลายขั้นตอนมากคืออาหารไทยอะเราก็ปราบเซียนด้วยข้าวแช่ละทำให้เรามีชื่อเสียงจากข้าวแช่ เมนูฝรั่งต้องมีอันนี้ค่ะ
ครับเป็นเมนูแห่งความสุข
ถูกต้อง
ครับเหมือนที่เขาบอกไว้ว่าอาหารคือหลักฐานของความรักงั้นปล่อยพื้นที่ให้เชฟแก้วนะจ๊ะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะค่ะเจอกันค่ะ
ค่ะ หลับตานะครับนี่คือเทศกาลแห่งความสุขกับ Family
ใช่ค่ะ
และนี่คือเทศกาลไก่งวง
ไก่งวงใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว อบแล้วเมื่อสักครู่นี้
อบแล้วเรียบร้อยอันนี้พร้อมทาน
ตัวใหญ่มากแบบนี้ทานได้กี่คนครับ
ก็หกคนได้ค่ะห้าหกคน
โอ้ผมว่านี่ไปถึงแปดคนเลยนะครับเนี่ยกี่กิโลนะครับ
ได้แปดคนก็ได้อยู่อันนี้ตัวนี้ประมาณห้าจุดเจ็ดกิโลค่ะ
ห้าจุดเจ็ด ก็ถ้าหกคนก็กินคนละโล
ใช่ <laughs> จริงๆทานได้เยอะเลยอ่ะเพราะว่า
ทานได้เยอะทานได้เยอะ
ใช่ side dish ของเราต้องกี่อย่าง
ผม
หกอย่าง
หกอย่างผมเปลี่ยนใหม่ละไม่ใช่หกคนแปดคนละสิบสองคนละเพราะว่าถ้าไก่แล้วยังมี
<laughs> ได้อยู่
side dish อีก อืมหอม จุยซี่
ใช่
อร่อย ความหอม
ใช่
ความสดชื่นขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ ดีไหมคะ
ไม่น่าเชื่อว่า
ทานอีก ทานอีก
Turkey จะอร่อยคนนี้อ่ะกินอะไร
ทานอีกทานอีก
กินกับพริกแห้ง
ใช
อ๋อ่มันจะได้กรอบๆหน่อยเนาะ
<chuckles> หือ
อื
เข้ากัน
ม อืม
Pecan จะกรอบ
อืมหวาน
ใช่ มันจะมีหวานเปรี้ยว
อืม
ใช่ ไก่มันต้องมาคู่กับหวานเปรี้ยว เพราะว่า stuffing ตัวนี้ก็เค็มแล้ว เกรวี่ออกแบบมีเค็มต้องมีต้องหวาน
เหมือนมี cinnamon อยู่ในข้างในด้วยคิดดูว่าถ้าอยู่กับคนที่เรารักเนี่ย เพื่อนๆที่ดูอยู่สามารถนำสิ่งนี้ไปไว้ที่บ้านได้ไหมขายไหมขายไหมขายไหม
ได้เลย ขายสิคะ
ครับสามารถไปมีแบบนี้ที่บ้านได้
ที่บ้านได้เลย จัดแบบนี้ได้เลย
ไก่หกโลประมาณนี้แล้วก็หก
<chuckles> ใช่
side dish แบบประมาณนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปมอบความสุขที่บ้านได้
ใช่ค่ะ
กี่บาทครับ
ถ้าเป็น Turkey นี่ราคาแบบ reasonable มากเลย แปดพันห้าร้อย พร้อมเหล่านี้นะคะ
ครับย้ำอีกทีนะครับไก่งวงขนาดนี้ทานได้
ค่ะ
หกถึงสิบ ท่าน side dish หก อย่างนะครับที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ
แปดพันห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ไม่ได้อยากมีคนเยอะขนาดนั้น
<chuckles> ค่ะ
ขอเล็กลงหน่อยได้ไหม
นี่เรามี Baby Chicken สำหรับ หนึ่งถึงสอง ท่านค่ะ
ได้ side dish ไหม
เหมือนกันค่ะ หก อย่าง เพียงแต่ลดปริมาณมาพอดีสำหรับ
ครับ
สองท่าน
ทุกอย่างปราณีตเหมือนกันไหม
คือใช้อันเดียวกันเลยค่ะค่ะ
ครับในราคา
แปดร้อยห้าสิบ บาท
แปดร้อยห้าสิบ บาทอยากจะมานั่งแบบนี้และให้มาดามเชฟแก้วทำให้เนี่ยมาได้ไหม
ยินดีค่ะมา ซึ่งเราก็เปิดอยู่แล้วค่ะ เข้ามาเป็น Chef's Table นะคะ เราเซตขึ้นมาเป็นเซต หรือเข้ามาโดยที่อยากทานอะไรก็บอกเหมือน chef menu แล้วเราก็จัดให้ แต่ถ้าเป็น Turkish เนี่ย เริ่มต้นเบาๆก็ สองพันห้าร้อย ก็มาได้แล้วค่ะ
ครับ minimum กี่ท่านครับ
มาได้แล้ว ก็ขอ แปด ท่านแล้วกันค่ะ เพราะว่าเราต้องเตรียมอะไรหลายอย่าง <chuckles>
แปดท่าน เห็นเขาว่าถ้าจะมาหามาดามเนี่ย
ค่ะ
มาดามเก่งเรื่องข้าวแช่ ข้าวแช่ของมาดามเป็นไงครับ
อ๋อใช่ ใช่ค่ะ โอ้ ข้าวแช่เรามีชื่อมาก ขายมา เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะ
ครับตั้งหลายอย่างนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแนบลิงก์เอาไว้แล้วกันนะครับ
ใช่ ได้เลย
เก๊กฮวยขนมจีน
ฮวย จีน
ข้าวแช่ปลาสลิดก๋วยเตี๋ยวหลอดอาหารที่ชื่ออาจจะง่ายๆแต่ว่าพิถีพิถันพิถีพิถันจริงๆแล้วก็ซับซ้อนทางด้านของเครื่องปรุง
ก๋วยเตี๋ยวหลอด ใช่ ค่ะ ค่ะ <chuckles> ใช่แกงทุกอย่างนะคะ
ที่มันอร่อย ครับ
แกงคั่ว แกงกะหรี่ แกงมัสมั่น แกงพะแนง เพราะว่าเราตำแกะ เครื่องแกงเอง
ก็หวังว่าที่นี่นะฮะจะส่งมอบความสุขด้วย Turkey เทศกาลแห่งความสุขวันนี้และที่ห้องนี้พร้อมจะดูแลทุกคนครับและนี่คือ Kongstory ขอบคุณพี่แก้วมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณก้องนะคะ ค่ะ